พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกครั้งในเรื่องของการเฉลยแบบฝึกหัดลำดับเรขาคณิตนะคะ ตอนนี้เรามาเจอกันในข้อที่ 3 แล้วค่ะ สิ่งที่นักเรียนทำมาจะเป็นยังไงกันบ้าง เราลองมาดูด้วยกันนะคะ ข้อที่ 3 บอกว่า หาอัตราส่วนร่วมของลำดับเรขาคณิตที่มี a 2เท่ากับ8ส่วน3ครูเก๋เขียนก่อนนะ รู้อะไรมาเขียนก่อนนะ a 2จ้า เท่ากับเท่าไหร่นะคะ8ส่วน3รู้อะไรอีกคะ a 6ค่ะเขียนไม่เหมือนกัน เขียนใหม่ก่อนนะ ครูเก๋ชอบเขียนตัวนี้อ่ะ64ส่วน81เด็กๆหาอะไร หาอัตราส่วนร่วมจ้ะเก็บไว้ก่อน นักเรียนคะ an ค่ะ สูตรคือจาก an เท่ากับ a 1คูณกับ r ยกกำลัง n ลบ1ใช่ไหมคะ เราเนี่ยนะ จะได้ว่า a 2ใช่ไหมคะ a 2เท่ากับ a 1 r ยกกำลัง2ลบ1เด็กๆคะ a 2คือใครอะ8ส่วน3เท่ากับ a 1ไม่รู้หรอก แต่ r เฉยๆ โอเคเนาะ อันนี้ยังไง ยังไง อันนี้ค่ะลูก ให้เป็นสมการที่ 1 ค่ะ ต่อไปค่ะ หนูรู้อะไรอีกคะ หนูรู้ว่า a 6ค่ะ เท่ากับ a 1 r ยกกำลัง6ลบ1 a 6คือ 64ส่วน81 ค่ะ เท่ากับ a 1คูณกับ r ยกกำลัง 5 คนนี้ให้เป็นสมการที่ 2 ค่ะ ต่อไปค่ะ สมการที่ 2 ตั้งนะ หารด้วยสมการที่ 1 ค่ะ ก็จะหาค่าของตัวแปรเนาะ6เหมือนเศษ2น่ะ ต้องขยับหน่อยนะ64ค่ะ ส่วน81อันนี้ก็ส่วนด้วย8ส่วน3เท่ากับ a 1ค่ะ r ยกกำลัง5หารด้วย a 1 r ค่ะ นักเรียนคะ เหมือนเดิมแหละ ตืดตืดตัดกันใช่ไหมคะ64ส่วน81เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน เด็กๆคะ3กับตัดกับตืดๆคนนี้ได้เท่าไหร่27ส่วน8 8 64เขียนไว้ก่อน เขียนสีอะไร นี่8นี่27เด็กๆได้เป็นอะไร คนนี้ r กำลัง 5 ส่วน r อ่ะ เหลือเป็นเท่าไหร่ r กำลัง 4 ส่วนคนนี้เป็น8ส่วน27ถ้าเป็นกำลัง 3 จะน่ารักเลยเนาะ เด็กๆคะ มีไหมอ่ะ กำลัง 3 ไม่นะ เพราะฉะนั้น r เท่ากับค่ะ บวกลบ รากที่ 4 ลายมือเห็นปะ รากที่ 4 ค่ะ ของ8ส่วน27อุ้ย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  สวยไหมอ่ะ อันนี้ตอบอย่างแรก อันนี้ตอบอย่างแรก ที่พอปะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีกสูตรหนึ่งเหมือนข้อที่2อย่า หรือค่ะ อีกสูตรหนึ่งนักเรียนจำสูตรอ่ะ มันก็จะเหมือนเดิมแหละ ก็คือ A เลยนะ an เท่ากับ a m r ยกกำลัง n ลบ m แต่มีข้อแม้ว่า m อะค่ะ ต้องน้อยกว่า n เด็กๆเริ่มต้นที่อะไรคะ เราอะเริ่มต้นที่ a 6ค่ะ มันจะสัมพันธ์กันนะ n m อะ a 6ค่ะ n ใช่ไหม เท่ากับ a 2ค่ะ r ยกกำลัง n ก็คือ 6 ลบ m ก็คือ 2 แสดงว่า a 6คือใครคะ 64 ส่วน 81 จะมีค่าเท่ากับ a 2คือใครคะ 8 ส่วน 3 r กำลัง 4 ก็คือ r กำลัง 4 นะคะ ก็จะได้เป็น 64 ส่วน 81 คูณกับ 3 ส่วน 8 ที่พอปะ ติ๊กติ๊กแบบตัดทอนเหมือนเดิมอะค่ะ เพราะฉะนั้น r ก็คือจะเท่ากับ บวกลบ ก็คือรากที่ 4 ของอะไรเหมือนเดิม 8 ส่วน 27 เหมือนกันค่ะ นักเรียนคิดแบบไหนก็ได้แล้วแต่นักเรียนสะดวกแล้วเข้าใจได้เลยลูก โอเคเนาะ ข้อนี้ก็มีวิธีทำ2ข้อเหมือนกับข้อที่ 2 ได้เลย จ้ะ อันนี้คือภาพรวม จ้ะ คลิปหน้าค่ะ เจอกันในข้อที่ 4 นะคะ สวัสดีค่ะ
เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ